สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงเขย่าจอ Talkative นะครับและวันนี้ดำเนินการสัมภาษณ์โดยผมนะครับจีนอารากรเลิศเกษมครับถ้าผมบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้เราอยู่ในคอนโดมิเนียมห้องหนึ่งกลางเมืองเนี่ยคุณจะเชื่อผมเปล่า เพราะว่าสภาพเนี่ยเหมือนอยู่ในสวนเลยครับแล้วเรามาอยู่พร้อมกับเจ้าของห้องนี้ แล้วก็เป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับที่จะมาพูดคุยกับเราในบรรยากาศวันแม่แบบนี้ครับกับอีกหนึ่งบทบาทของความเป็นแม่นะครับพี่เดย์ ฟรีแมนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณจีน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
นี่คอนโดมิเนียมจริงเลยครับพี่เดย์นี่เราขึ้นมาชั้น
คอนโดก็เข้ามามันก็เป็น
ชั้นสองจริงเหรอ
ข้างนอกมันเป็นตึกแท่งๆปกติถูกไหม
เออใช่ใช่
แต่เดชินอยู่กับบ้านไงตั้งแต่น้ำท่วมคราวที่แล้วอ่ะจนไม่ได้ทำงานที่
ครับ
เอ เอส นี่แหละก็ย้ายมาอยู่ที่นี่
ฮะ
<laughs> แล้วเราเราไม่ติดไม่คุ้นชินกับคนฝั่งธนไง
ครับ
จะต้องมีต้นไม้จะต้องมีแบบธรรมชาติอ่ะแล้วพออยู่เป็นห้องห้องตึกๆเราก็พยายามที่ เขาเรียกว่าครับที่อยู่ยากอยู่ได้ครับใจอยู่ยากเพราะฉะนั้นเราก็ปรับใจของเราให้มันเข้ากับบรรยากาศซะ
ครับใจอยู่ยาก นะฮะ หลังนี้อยู่กับใครครับพี่เดย์
อยู่กับน้องอ่ำอยู่กับลูกชาย
เป็นลูกชายหนึ่งคน
ที่คนเอ่อเคยเห็นบ่อยๆ
อ่าฮะอ่าฮะ
จากแบบเบาะตอนนี้ก็ปสองแล้วค่ะเจ็ดขวบกว่าแล้ว
ครับผม อ่าพี่เดย์เลี้ยงน้องอ่ำมา กี่ปีแล้ว
ก็อายุเขาเลยอะ
อยู่ด้วยกันมาโอ้
ลบไปหกเดือน
ลูกชายคนนี้
คือเราเอาเขามาตั้งแต่หกเดือนแบบเบาะคือเบบีเลยคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
นะฮะ
คือยังกินนมอยู่อะยังกินอาหารยังไม่ได้กินแบบพวกข้าวเสริมกล้วยอะไรเลยใช่
ตอน เงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ใช่
นะฮะตอนนี้อยู่ชั้นอะไรละ
ปสองแล้วค่ะ
อ่าเรียนที่ไหนยังไงฮะ
ตอนตอนเด็กๆก็เรียนละแวกบ้านเพราะตอนปสองมันจะวุ่นวายตอนหลังน้ำท่วมช่วงน้ำท่วมแล้วลูกก็จะขึ้นปหนึ่งแล้วเรามานั่งคิดแล้วล่ะช่วงนั้นข่าวก็จะแบบว่าหลากหลายไง
ครับผม ครับผม อืม
โรงเรียนเด็กเออ โดน คนขโมยรถเอ่อจากรถตู้บ้างรถตู้มาจับเด็กนักเรียนบ้าง
ครับ ครับ
เอ่อประตูนักโรงเรียนทับนักเรียนตายบ้างทุกอย่างแบบเฮ้ยทำไมมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบไม่น่า
เมืองไทยทำไมมันอยู่ยากอย่างนี้
เออมัน เราไม่ได้แบบแหม spoil ลูกขนาดจะต้องหาโรงเรียนชั้นหนึ่งขนาดโรงเรียนอันดับหนึ่งไม่ใช่ขนาดนั้นเราไม่มีปัญญาไงแต่เราโรงเรียนไหนถึงจะเหมาะสมมาหลายๆเรื่องด้วยคุณจีนเพราะว่าด้วยสภาพเอ่อ
อ่าฮะ ครับผม อืม
สภาวะของตัวเรามันเป็นอย่างนี้ด้วยบางโรงเรียนเนี่ยเขาสอนแต่เรื่องเรื่องให้เด็กเก่งแต่ไม่ได้สอนคุณธรรมจริยธรรมแล้วลูกเราจะอยู่ร่วมกับเขาได้ไหมถ้าเกิดได้ยินืเสียงอะไรที่มันกระทบกระเทือนแม้ว่าเราจะให้ข้อมูลเขาแล้วให้วัคซีนเขาแล้วแต่น้ำหยดลงหินทุกวันทุกวันบางทีมันก็มีกร่อนบ้างมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูตรงนี้เหมือนกันว่าสังคมของโรงเรียนนั้นเขาอยู่กันยังไง
ครับ ครับ อ ม อืม ครับผม อืม ครับ หมายความว่าเดย์ ฟรีแมนเลี้ยงลูกต้องต้องระวังกว่าคนอื่นเลี้ยงเหรอ
ถูกต้อง คือระวังทั้งตัวเราเองและระวังทั้งลูกแล้วเราก็ต้องคิดเหมือนกับที่คนอื่นคิดเผื่อเราอยู่แล้วว่าเฮ้ยมึงเป็นสภาพอย่างเงี้ยมึงแน่ใจเหรอมึงเป็นแม่แล้วมึงจะเลี้ยงได้แบบคนอื่นเขาเลี้ยงแล้วลูกมึงจะไม่เป็นตุ๊ดเหมือนมึงเหรออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคำถามที่เป็น
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
question mark ของทุกคนซึ่งสารแหน่แบบว่าคิดให้อ่ะแล้วทำไม
<laughs>
พ่อแม่มันไม่เป็นโจรลูกมันยังเป็นโจรได้พ่อแม่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีลูกทำไมเป็นรัฐมนตรีได้มันไม่ได้เกี่ยวมันเกี่ยวกับการอบรมสั่งสอนและการเลี้ยงดู
อ่าฮะ โกรธไหมครับพี่เดย์เวลาคนบอกเงี้ย
ไม่โกรธเพราะว่าเออ คือเขายังไม่เข้าใจมากกว่า
อือฮึ
เขาบอกว่าอย่าไปว่าคนโง่อย่าไปโมโหคนบ้าเพราะฉะนั้นเราเอ๊ะเราก็มานั่งคิดจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างที่เขาน่าจะเป็นห่วงแต่บางทีอ่ะไอ้ที่เขาเป็นห่วงเราอ่ะเขาเคยคิดเป็นห่วงตัวเขาเองก่อนไหมว่าลูกเขาที่เขาคิดว่าเขาพร้อมเขาดีเขาอะไรแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมเขาไม่คิดในแง่มุมมุมมุมที่มันเป็นบวกสำหรับเราบ้างอย่างเช่นเออเนาะดูสิพ่อแม่เขายังไม่ดูแลทำไมเรามาดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยทำไมมันไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่เขาสร้างกลไกทางธรรมชาติให้เราเกิดมาเพื่อทำหน้าที่นี้ล่ะ
อ่าฮะ ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ ครับผมแต่ว่ามีเรื่องที่ต้องระวังเหมือนกันใช่ไหมฮะสำหรับน้องอ่ำพี่ว่าพี่พี่เดย์ต้องระวังเรื่องอะไร
ใช่ คือเด็กเนี่ยมันเซนซิทีฟเราไม่ได้เอาเด็กมาเพื่อเป็นตัวประกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยเนี่ยมันจะต้องมีเราต้องคิดแล้วล่ะว่าเฮ้ยไปโรงเรียนเนี่ยเราไปส่งเนี่ย
ครับผม ครับ อือฮึ
ลูกเราไม่ได้รู้สึกอะไร เอ่อ มันไม่ได้เป็นเฉพาะอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยเด็กๆเนี่ยมันไม่ได้ลึกซึ้งขนาดที่ว่า เป็นอะไรเป็นแบบไหนเป็นอะไรเด็กจริงๆแล้วตัวเด็กเองเนี่ยแค่ว่า วันนี้มีไปโรงเรียนมีข้าวกินที่โรงเรียนเหมือนเพื่อนไหมมีชุดนักเรียนใส่เหมือนเพื่อนไหมนั่นคือความซับซ้อนของเด็กมีแค่นั้นน่ะเด็กมันไม่ได้คิดซับซ้อนว่าอะไรคืออะไรอยู่แล้วอะแต่อีผู้ใหญ่เนี่ยไปคิดซับซ้อนแล้วไปป้อนข้อมูลให้เด็กเอง
อือฮึ อือฮึ อ๋อ
ใช่ไหมล่ะมันจะมีเด็ก พ่อแม่อ่ะทำไมพ่อเป็นอย่างนี้ทำไมอันนี้เขาก็รู้เอานั่นพ่ออันนั้นแม่จบ
ครับผม
มันไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนผู้ใหญ่ไปคิดซับซ้อนให้เด็กเอง
เคยเจอไหมพี่เดย์เคยเจอกับตัวเคยมีประสบการณ์ตรงๆเรื่องล้อเลียนเรื่องอะไรอย่างนี้เป็นยังไงเกิดเกิดอะไรขึ้น
เคย มันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้ว มันไม่เกิดอะไรขึ้น เราสอนลูกเราก็รู้แล้วว่าเราต้องเจออย่างนี้เราเจอมันด้วยตัวของเราเองก่อนที่จะมีลูกอยู่แล้วแต่เรา
อ่ะก่อนก่อนหน้านั้นพี่เดย์เจอยังไง
ก็เจอแบบว่า นี่เป็นตุ๊ดเป็นกระเทยอะไรอย่างนู้นอย่างเงี้ย
อ๋อนี่คือโลกเมืองไทยสมัยก่อน
อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ยอมรับ
ใช่บอกลูกบอกลูกวิอย่างนู้นอย่างนี้แล้วลูกก็ด้วยความเป็นเด็กอ่ะบางทีเราขึ้นลิฟต์มา เด็กคุยกันเองอ่ะแล้วไม่โอเคกลายเป็นว่าเด็กฉลาดเด็กรู้แยกแยะว่าอันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงนะอันนี้เป็นตุ๊ดนะ
อ่ะฮะ
อันนี้นะแต่ไม่รู้จักกาลเทศะแล้วก็ไม่รู้จักมารยาทในการที่จะพูดเพราะฉะนั้นขึ้นลิฟต์มาด้วยกันถ้าเป็นคนอื่นไม่ตบหัวทิ่มแล้วเหรอใช่ไหมล่ะก็เด็กสองคนคุยกันเด็กพูดยังไม่ชัดเลยอ่ะ
อ๋อ อืม
เด็กยังพูดคัดพูดแบบว่าฟันน้ำนมยังหลุดไม่หมดแล้วก็ อุ๊ยแม่เราบอกว่า ป้าคนนี้เขาเป็นตูดเป็นกู๊ดอย่างเงี้ยเป็น
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ตุ๊ดยังพูดไม่ชัดเลยว่าเป็นกู๊ดอย่างเงี้ยเป็นกู๊ด เราก็เลยบอกว่าเออกลับไปบอกแม่ด้วยนะให้สอนลูกสอนหลานหน่อยนะ
<laughs>
เราก็เราก็เอ๊ะจะทำยังไงเราก็ต้องเริ่มบอกอธิบายให้ลูกเราไม่เคยเลี้ยงลูกไม่เคยปิดบังเราไม่ได้บอกว่าเออฉันเป็นนางฟ้าอยู่ดีๆฉันเสกเธอขึ้นมาไม่มันไม่ใช่อ่ะ
ครับผม ฮะ
หนูออกมาจากไหนออกมาจากสะดือมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ที่จะสอนลูกแบบนั้นแล้วในสมัยนี้เราก็ต้องอธิบายเขา
ครับผม
แต่ไม่ใช่ว่า เด็กยังอ๋อนี่ฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เธอเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ไงมันค่อยๆเรียนรู้เด็กมันจะเรียนรู้ของมันเอง
เริ่มตั้งแต่ตอนไหนพี่เด
เริ่มที่เขาจะจะเรียนรู้ว่า เรื่องสรีระเรื่องอะไรต่ออะไรต่ออะไรที่เขาจะเราก็จะสอนเขาว่าแม่เป็นแม่ที่พิเศษกว่าคนอื่นนะเพราะสมัยก่อนเด็กไม่
ครับ
ขนนกคงหน้าแข้งอะไรไม่เคยโกนไง
อ่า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 
จีน เด็กก็ปล่อยปกติจะไปทำงานแต่งตัวผู้หญิงก็ใส่ถุงน่อง
อ่าฮะ
ใครจะมาถกถุงน่องได้ดูขนหน้าแข้งหรือเปล่าไม่มี
ไม่มีไม่มี
แล้วเราไม่จำเราอยากเป็นอย่างนี้เราเราอยากมีนมเหรอไม่ใช่แต่ถ้าแต่งตัวมีมีมีหน้าอกก็มีสวยแต่มันไม่จำเป็นจะต้องไปทำเราใส่ยกทรงก็ได้เพราะคนไม่มาเปิดดูนมเรานี่เวลาเราแต่งตัวสวย
อ่าฮะ ครับ มันก็ดูโชว์ก็ตอนใส่ชุดนี่แหละใช่ไหม
ใช่ เราไม่ได้จำเป็นจะต้องเปิดนมเปิด
ฮะ
อวัยวะอย่างอื่นให้คนดูว่าฉันเป็นผู้หญิงนะ
ครับผม
เพราะคนก็ไม่ได้มองถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแต่พอมามามีลูกเราก็ต้องอธิบายว่าแม่เนี่ยเป็นแม่ที่พิเศษ และหนูเนี่ยเป็นเด็กที่พิเศษมากกว่าคนอื่นเพราะหนูมีแม่หลายคนนะหนูมีแม่ที่ให้กำเนิดหนู
อืม อ่าฮะ
คนหนึ่งชื่อแม่คนนี้นี้เราจะปิดเขาทำไมเพราะโตขึ้นเขาก็ต้องเรียนรู้เองเราไปโกหกเขาเดี๋ยวก็เหมือนละครเหมือนหนังที่แบบโตขึ้นมาเลยไม่รู้ว่าจะรักแม่คนไหน
ครับ ครับ
แต่เขารักหนูนะเพราะเขารู้ว่าถ้าอยู่กับเขาหนูจะลำบากเขารักหนูมากเขายอมสละหนูให้แม่ดูแล เหมือนกับตอนนี้แม่ก็รักหนูมากแต่แม่ไม่เกาะหนูไว้อยู่กับหนูทุกวันหรอกแม่ก็ต้องส่งหนูไปเรียนโรงเรียนประจำเพื่อจะให้หนูได้มีเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเราสอนเป็นทอดทอดทอดอย่างนี้แม่จะอยู่กับหนูทั้งชีวิตไม่ได้หนูจะต้องอยู่กับตัวหนูเอง
อืม อืม
แล้วเราก็ไม่ครอบงำเพื่อให้เขาเรียนแบบใครจะมาบอกเรียนแบบพฤติกรรมเราหรืออะไร เด็กนักเรียนครูผู้ชายครูผู้หญิงมีให้เรียนแบบอีกเป็นล้านคนอยู่ข้างนอกนู่น
อือหือ ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องเลียนแบบอะไร
แต่ สมัยก่อนเราก็จะเสริมให้เขาพลาวในตัวของเราก็คือ
ครับ
เขาจะด้วยเขาเป็นเด็กที่ฉลาดอยู่แล้วอะเวลาไปไหนอ่ำเห็นไหมเราไปไหนเนี่ยคนอื่นเขายิ้มแย้มแจ่มใสกับแม่เขาทักแม่
อืม
เขาสวัสดีแม่แสดงว่าแม่ไม่ได้ทำตัวเป็นที่น่าเกลียดนะถึงแม่จะเป็นยังไงเนี่ยทุกคนก็ยอมรับแม่ใช่ไหมลูกไม่มีใครมาด่าว่าแม่ว่าอุ้ยเป็นคนไม่ดีเป็นโจรเป็นขายยาเสพติดนะลูกเขาพลาวตรงนั้นมากกว่าแล้วเขาก็เห็นกับตัวเขาเองว่าเห็นไหมที่แม่เป็นอย่างเงี้ยหนูได้เห็นหนูได้ไปเที่ยวหนูได้ไปออกรายการนู้นหนูได้ไปเอ่อคนอื่นเขาต้องเสียบัตรเอ่อ
ครับ อ๋อ อ่าฮะ ฮะ
Holiday on Ice แต่เห็นไหมหนูแม่ทำรายการหนูเลยได้ไปดูและได้ดูใกล้ชิดกับคนอื่นด้วยไม่ต้องไปแย่ง
อ่าอ่า อ่าฮะ
แม่ไปแม่ไปช่องสามงานวันเด็กหนูก็เห็นเห็นไหมล่ะคนอื่นเขาโอ้โหหนูเข้าคิวยาวกันอะกว่าจะได้ของแต่ของแม่ปุ๊บพี่เดพี่เดมาทางนี้แล้วหนูก็ได้ของก่อนใครเลยอะ
อ่าฮะ
ไม่ดีเหรอลูก
อ๋อเราต้องเราต้องชี้เราต้องชี้มุมดีๆให้เขา
มุมที่มุมบวกให้เขาด้วย แต่เราก็ไม่ได้ปิดบังเขาซะทีเดียวแต่เราก็จะสอนเขาในในมุมที่ว่า มันไม่ใช่ว่าอยู่ตรงจุดไหนนะลูกมันอยู่ตรงที่ว่าเราทำอะไรถ้าเราทำตัวดีระวังตัวดีคนก็จะชื่นชมเราคนก็จะยอมรับเรานะลูกเขาเห็นด้วยตัวเขาเอง
ครับ อือฮึ เขาถามไหมพี่เด็กเด็กเด็กๆมันต้องถามมันต้อง
ไม่ถาม เดว่าเขาฉลาดมากมากที่จะไม่ถามแต่เขาก็
น่าจะรู้
จะบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้แค่แค่เรื่องหนึ่งเราจับได้ว่าเขาฉลาดยังไง
อ่าฮะ
สามขวบอ่ะเขานั่งส่องกระจกแล้วเขาก็จับจมูก
อ่ะ
เขาเองแล้วเขาบีบบีบอย่างเงี้ยแม่ทำไมอ่ะจมูกของอ่ำมันไม่โด่งเหมือนของป๊าป๊ากับของแม่เลย
อ่าฮะ
เราก็อธิบายว่าป๊าป๊าเป็นฝรั่งเป็นลูกครึ่งฝรั่งนะลูกโดยด้วยด้วยนั่นเนี่ยเขาจะจมูกโด่งแต่ของอ่ำเนี่ยจะเหมือนแม่แต่แม่ไม่ได้โด่งมาแต่แรก
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
แม่มาทำเอาที่หลัง
โอ้พี่เจสอนงี้เลยเหรอ บอกอธิบายแล้วมาทำเอางี้เลยเหรอ
ใช่ แล้วหนูจะทำได้ไหมเขาก็ต้องถามต่อมี
อ่า
แม่ทำต่อเมื่อเราโตพอที่จะทำได้แล้วลูก
อือฮึ
เขาก็เข้าใจ
อ๋อ
เหมือนเขากินอาหารเผ็ดไม่ได้วันหนึ่งที่หนูโตพอที่จะกินหนูก็กินได้แต่ตอนนี้หนูกินเผ็ดแล้วหนูก็ร้องไห้ใช่ไหมถ้าหนูไปฝืนไปกินก่อนมันก็กินไม่ได้ลูกมันไม่มันก็จะไม่อร่อยแต่พอวันหนึ่งหนูโตพอที่หนูจะกินเผ็ดได้หนูจะไปอร่อยกับมันหนูจะค่อยๆเพิ่มความเผ็ดของมันไปเรื่อยๆนั่นคือหนูได้เรียนรู้ของตัวหนูเองศึกษาแม้กระทั่งรุ่นพี่ศึกษาแม้กระทั่งเพลงสีดาว่าทำไมเขาต้องฆ่าตัวตายศึกษาดูหนังเรื่องเพลงสุดท้ายเฮ้ยทำไมมันจะต้องตายอีกแล้ว
ฮะ
แล้วถ้าเป็นฉันน่ะถ้าเกิดฉันมีความรักอย่างเขาฉันต้องตายด้วยเหรอ?